Welcome back to Auto Review Pro วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับหนึ่งในชื่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกยานยนต์ รถ เอส ยู วี ระดับตำนานที่เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความทนทานและสมรรถนะออฟโรดที่เหนือชั้นนี่คือ Toyota Land Cruiser LC สามร้อย ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาจนสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น และหลังจากได้ทดลองใช้งานเต็มรูปแบบ บอกได้เลยว่า Land Cruiser ยังคงครองบัลลังก์รถออฟโรดระดับพรีเมียมอย่างแท้จริง เรามาเริ่มกันที่ความหมายของรถคันนี้ก่อน LC สามร้อย ยังคงเป็นรถ SUV Frame Chassis แบบดั้งเดิม Body on Frame สร้างบนแพลตฟอร์มใหม่ ที เอ็น จี เอ เอฟ ที่มีน้ำหนักเบาลงแต่แข็งแรงขึ้น ให้การทรงตัวดีขึ้นและประหยัดพลังงานมากกว่าเดิมโตโยต้าได้ปรับปรุงทุกส่วนทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและเทคโนโลยีเพื่อให้ Land Cruiser อยู่ในระดับแนวหน้าแต่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นตำนานเอาไว้ครบถ้วน เข้ามาภายในห้องโดยสารกันบ้างเมื่อเปิดประตูเข้ามาคุณจะรู้สึกได้ถึงการผสมผสานระหว่างความหรูหราและความแข็งแรงแบบออฟโรด พื้นผิววัสดุเป็นแบบนุ่มสลับกับหนังคุณภาพสูงเย็บตะเข็บอย่างประณีตเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้นั่งสบาย รองรับสรีระได้ดีมากไม่ว่าจะขับทางไกลหรือผจญภัยบนเส้นทางขรุขระก็ยังให้ความสบายสูงสุด แผงแดชบอร์ดถูกออกแบบให้ทันสมัย เรียบง่ายและใช้งานง่ายหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่คมชัด รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ตอบสนองได้รวดเร็วขึ้น หน้าปัดดิจิทัลสามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้ และยังมี Head-Up Display ขนาดใหญ่คมชัดทำให้การขับขี่สะดวกมากขึ้นนอกจากนี้โตโยต้ายังเพิ่มฉนวนกันเสียงทำให้ภายในห้องโดยสารเงียบกว่าเดิมอย่างชัดเจน พื้นที่ตอนหลังยังคงกว้างขวางเบาะหลังนั่งสบายเหมาะสำหรับการเดินทางไกลแถวที่ สาม เหมาะสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ตัวเล็ก แต่การพับเบาะปรับปรุงใหม่ทำให้เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้สะดวกขึ้น ระบบปรับอากาศแบบ สาม โซนพร้อมช่องแอร์แยกทำให้ห้องโดยสารเย็นทั่วถึง และยังมีช่อง ยู เอส บี กระจายทั่วทั้งคันเพื่อความสะดวก ต่อกันที่ดีไซน์ภายนอก Toyota Land Cruiser LC สามร้อย ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงความบึกบึนดุดันแต่เพิ่มรายละเอียดที่ทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่เป็นเอกลักษณ์ ไฟหน้าเลดรูปทรงใหม่เพรียวและคมกว่าเดิม พร้อมระบบปรับลำแสงอัตโนมัติฝากระโปรงหน้าออกแบบให้มีมิติที่สวยงามและดูสปอร์ตมากขึ้น ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ชัดเจน ซุ้มล้อใหญ่ทรงเหลี่ยมเพิ่มความรู้สึกแข็งแรงล้ออัลลอยมีให้เลือกหลายขนาดตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วระยะความสูงใต้ท้องรถยังคงยอดเยี่ยม แสดงให้เห็นว่ารถคันนี้พร้อมลุยทุกเส้นทาง ไฟท้ายเลดใหม่ด้านหลังทำให้ดีไซน์ทันสมัยและหรูขึ้นกว่าเดิม มาถึงสมรรถนะกันบ้างโตโยต้ายังคงใช้เครื่องยนต์ วี หก ทวินเทอร์โบที่ให้พลังและแรงบิดสูงทำให้การเร่งแซงทำได้ดีมากการตอบสนองของเครื่องยนต์เนียนขึ้น ลดอาการรอรอบเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดก็เปลี่ยนเกียร์ได้ราบรื่น ทำงานแม่นยำในทุกสถานการณ์ บนถนนดำ LC สามร้อย ให้ความรู้สึกนิ่งมั่นคงควบคุมได้ง่ายการบังคับพวงมาลัยแม่นยำกว่าเดิม ช่วงล่างถูกปรับให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลแม้บนถนนขรุขระ ระบบ Adaptive Suspension ช่วยปรับสมดุลให้เหมาะกับสภาพเส้นทางอัตโนมัติ แต่จุดที่ทำให้ Land Cruiser เป็นตำนานคือ ความสามารถออฟโรด ระบบ Multi Terrain Select Crawl Control และกล้องรอบคันแบบออฟโรดช่วยให้ไต่หินลุยโคลนขึ้นเนินชันหรือข้ามมอทอไรได้ง่ายดายระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อของโตโยต้ายังคงเป็นหนึ่งในระบบที่ทนทานที่สุดในโลก และมุมไต่มุมจากขรุขระก็ถูกพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิม ด้านอัตราสิ้นเปลืองดีขึ้นเล็กน้อยจากโครงสร้างที่เบาลงและการจูนเครื่องยนต์ให้ประหยัดขึ้น แม้จะยังไม่ใช่รถประหยัดน้ำมัน แต่ถือว่าดีกว่ารุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด มาถึงเรื่องราคากันบ้างราคาจะขึ้นอยู่กับตลาดและออปชันของแต่ละประเทศ โดยทั่วไปแล้วรุ่นเริ่มต้นของ LC สามร้อย ปี สองพันยี่สิบหก จะเริ่มในระดับราคาพรีเมียม และยิ่งเพิ่มแพ็กเกจหรือระบบความปลอดภัยขั้นสูงหรือชุดแต่งออฟโรดราคาก็จะสูงขึ้นตามแต่ถึงอย่างนั้น Land Cruiser ก็ยังถือว่าคุ้มค่าเพราะเป็นรถที่มีมูลค่าขายต่อสูงมาก สรุปแล้ว Toyota Land Cruiser LC สามร้อย ปี สองพันยี่สิบหก คือรถออฟโรดระดับตำนานที่ถูกอัปเกรดให้ตอบโจทย์ยุคใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งเทคโนโลยีล้ำสมัยห้องโดยสารหรูหราความทนทานระดับโลก และสมรรถนะบนพื้นผิวต่างๆ ที่ไม่มีคู่แข่งใดโค่นง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวรถลุยหรือรถใช้งานระยะยาว Land Cruiser ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุด ขอบคุณที่รับชม Auto Review Pro แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งต่อไปครับ